สวัสดีตอนเช้าในเมืองไทย ตอนดึกในไอร์แลนด์แสนง่วงเหงา ไทยตี 4 ตี 5 6 โมงเช้า ไอร์แลนด์ 4 ทุ่มเข้าถึงเที่ยงคืน อีกรอบไทยบ่าย 3 ถึง 5 โมง ไอร์แลนด์ 9 โมงเช้าตรงแสนสดชื่น ถึง 21 นาฬิกายามยั่งยืน ยิ้มระรื่น อำลาแฟนรายการไป รอบ 3 ไทย 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มตรง ไอร์แลนด์บ่ายโมงกว่า 5 สดใส ถึง 5 โมงเย็นมากต้องจากไป อำลารายการพักหลับ เพื่อกลับมา ล้มหรือลุกอย่าไปทุกข์กับชีวิต ถูกหรือผิดอย่าไปคิดหนีปัญหา ดีหรือแย่อย่าไปแคร์คนนินทา ชมหรือด่าอย่าไปรับปล่อยกลับไป ท่านผู้ฟังอาจได้ยินสิ่งที่ยังไม่เคยฟังมาก่อนแต่ตอนไหน 2 เคยฟังแต่ยังเขลาไม่เข้าใจ ย่อมจะได้เข้าใจเตือนไม่เลือนลาง 3 บรรเทาความสงสัยได้ทั้งผอง 4 ทำความเห็นถูกต้องไม่หมองหมาง 5 จิตผู้อยู่ใกล้ในท่ามกลาง ย่อมผ่องใสแจ่มกระจ่าง ทุกอย่างแล วิทยุบปท.2 เชียงใหม่ นิมนต์ให้พระมาเทศน์เพื่อเผยแผ่ธรรมะในไตรปิฎกยกมาแชร์ บรรยายย้ำธรรมะแท้แก่มวลชน ร่วมกับวัดพระธาตุดอยสุเทพ ตามสเตปธรรมทานการกุศล ของพระธรรมกถึกในมณฑล เชียงใหม่หนเหนือภาคเหนือประเทศไทย ขอเชิญท่านทั้งหลายได้สดับ ตั้งใจจำธรรมทรัพย์อย่าหลับไหล เลือกเอาสิ่งมิ่งมงคลที่โดนใจ นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ประสบความสุขความเจริญ ได้ลาภยศสรรเสริญสิ่งสร้างสรรค์ มีทรัพย์สินเงินทองกองอนันต์ มีผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใหญ่ ร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านพัก เข้าพำนักพักพาอยู่อาศัย 30,000 วันต้องพลันยื่นคืนเขาไป วิงวอนใคร ไม่อาจขอ ต่อสัญญา แม้ชื่อเสียงโด่งดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้โชว์ในโลกา สิ่งนำพาดีกับชั่วติดตัวไป วันนี้รุ่งพรุ่งนี้ร่วงดวงไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ยังกลับดังได้ วันนี้ดังพรุ่งนี้ดับกลับเปลี่ยนไป โปรดจำไว้ทุกชีวิต ไม่แน่นอน ขอ ถวายความนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ มหาเถระพระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก อันมีพระเดชพระคุณ พระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นต้น ได้ขออำนวยพร แด่ท่าน ผู้ฟัง ท่านผู้ชม สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมทัศน์ ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุวปท.2 จังหวัดเชียงใหม่ โดยมี ร้อยเอกจำนงปัญญาวัฒโนเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์ เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำ ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไป จนถึงเวลา 8 นาฬิกา วันนี้ก็เหมือนเดิม ถ่ายทอดเสียงมาจากวัด พุทธมหาธาตุ ประเทศ ไอร์แลนด์ วันนี้ บรรยากาศ ดีหน่อยท้องฟ้าแจ่มใส 11 องศาต่ำสุดแล้วก็ 18 องศาสูงสุด วันนี้ก็แต่ในห้องนี้มันก็เย็นหน่อย <laughs> เป็นห้องใต้ดิน <laughs> ก็เลย ต้องปิดหัวปิดหูหน่อยนะ ศิลปินทิพย์ เทพทอง เพื่อ แม่ แพ้บ่ได้ กำลังชม เพื่อแม่ แพ้บ่ได้ โอ้สาธุสาธุศิลปินทิพย์เทพทอง นะ เดี๋ยวต้องไป หาดูโปรไฟล์ก่อน ศิลปินทิพย์นี่ โอ้ศิลปินทิพย์เทพทอง เพื่อแม่นะ สาธุสาธุ เอาจริงเอาจริงเอาเฮ้ย <coughs> โมทนาโมทนา เนี่ยสำหรับ ธรรมะในวันนี้ ก็ ยังอยู่ใน วรรคเดิม คือมลวรรค วรรคที่ว่าด้วย มลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย ได้แก่กิเลสทั้งหลาย ที่มา ในตัวของเรา เป็นเรื่องที่ แก้ยาก นำออกยาก เพราะฉะนั้นต้องมีความพยายาม ในการที่จะเอามลทินทั้งหลายออกจาก ตัวของเราไป วันนี้ก็เป็นเรื่องของ ภิกษุหนุ่มชื่อว่าติสสะ ภิกษุหนุ่มชื่อว่าติสสะนี่ก็ สมัยที่พระพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่วิหารเชตวัน วัดของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เมืองสาวัตถี พระพุทธองค์ทรงปรารภภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งชื่อ ติสสะแล้วก็แสดงพระธรรมเทศนาว่า ทัทาติเว ยะถาสัทธัง เป็นต้น ซึ่งหมายถึงว่า ชน ย่อมให้ทานตามศรัทธา ตามความเลื่อมใสแล ชนใดย่อมเป็นผู้แก้ เก้อเขิน ในพระ น้ำและข้าวของ ชนเหล่าอื่นนั้น ชนนั้นย่อม ไม่บรรลุสมาธิ ในกลางวันหรือในกลางคืน ก็อกุศลธรรม อันบุคคลใดตัดขาดแล้ว ถอนขึ้นทำให้มีรากขาดแล้ว บุคคลนั้นแล ย่อมบรรลุสมาธิ ในกลางวันหรือในกลางคืน ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นการบำเพ็ญ ภาวนา ทำสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ในกลางวันหรือในกลางคืนก็ตาม จิตย่อมไม่มีสมาธิย่อมไม่เป็นสมาธิ ถ้าหากว่ามีความกังวล ในสิ่งของของคนอื่นในการกระทำของคนอื่นอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นการตำหนิติเตียนเขา การอิจฉาริษยา เห็นเขาได้ดีทนไม่ได้เหล่านี้เป็นต้น ใจเขาก็ย่อมจะกังวล ไม่เกิดสมาธิแม้ว่าจะทำ กรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็ตาม จะสมาธิไม่เกิด สมาธิไม่เกิด ดังเรื่องนี้ คือเรื่องท่านภิกษุหนุ่ม ชื่อติสสะนี่ เรื่องของ เรื่องนี้ก็คือว่าภิกษุหนุ่มรูปนี้เนี่ย เที่ยวติเตียนทาน ของพระอริยสาวก แม้5 โกฏ โอ้ เป็นโกดโกด ล้านแสนล้านแล้วก็โกด ตัวหนึ่งโกดนี่คือ10 ล้าน 10 ล้าน หมายถึงว่าพระอริยบุคคลทั้งหลาย10 ล้านองค์10 ล้านองค์เลยทีเดียว ห้าโกดนี่คือ10 ล้าน อนาถบิณฑิกะคหบดี นางวิสาขา ก็ถูกตำหนิติเตียน ถูกด่าว่า อิจฉาริษยา ทั้งๆที่ว่าเขาทำคุณงามความดีแต่คนที่ มีจิตในการที่ว่าจะ ตำหนิติเตียนเขาเนี่ย ทำได้ทั้งนั้นนะ แม้ถึงอสถิสทานคือทานที่ไม่มีอะไรเทียบเท่า ก็ติเตียนเหมือนกันติเตียนหมด คนอื่นไม่ดี ที่ดีก็คือตัวเอง <laughs> ที่ตัวเองดีอย่างเดียว <laughs> ได้ของเย็น ก็บ่นอีกว่าร้อน ได้ของร้อนก็บ่นอีกว่า โอ้มันไม่เย็นเลย ได้ยังไงก็บ่นอย่างนั้น ได้ของเย็นบ่นว่ามันเย็นได้ของร้อนบ่นว่ามันร้อน ได้ของประณีต ได้ของที่หยาบไม่ละเอียดก็บ่นว่า ไม่ดี แม้เขา ให้น้อยก็ติเตียนว่าเพราะเหตุใดพวกนี้ จึงให้ของน้อย ให้ทานก็ให้น้อยไม่ให้มากอย่างนี้นะ แล้วเวลาเขาให้มากก็ตำหนิติเตียนอีกว่าโอ้พวกนี้ต้องให้มากเหลือเกิน ที่บ้านไม่มีที่เก็บของหรือไงว่าไปอย่างนั้น <laughs> บรรดาบุคคล ควรให้วัตถุสิ่งของพออัตภาพ ให้เป็นไปได้ไม่ใช่หรือนี่ทำไมเอามาให้เป็นมากมายก่ายกอง ยาคูข้าวต้มพัดอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็จะเสียหาย เพราะ การให้มากอย่างนี้นะไปว่าเขาอีกเวลาเขาให้มากก็ว่าเขาอีก <laughs> แต่ว่ากล่าวปรารภพวกญาติของตัวเองเนี่ย ปรารภว่าญาติของเรานี่ดี เป็น โรงเลี้ยงของภิกษุทั้งหลาย ผู้มาจากทิศทั้งสี่ว่าเนี่ย ว่าญาติของเขาเนี่ยโอ้ทำ อาหารการกินถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่ ยังคำสรรเสริญ ให้เป็นไปในหมู่ญาติ ส่วนคนอื่นตำหนิติเตียน <laughs> อะไร จะดีหรือไม่ดีก็ ตำหนิไว้ก่อนติเตียนไว้ก่อนอย่างเงี้ย ก็พระติสสะนั้นเนี่ยเป็นบุตรของผู้รักษาประตูคนหนึ่ง เที่ยวไปกับพวกช่างไม้ เที่ยวไปยังชนบท ถึงพระนครสาวัตถี แล้วก็บวช นี่คือต้นตระกูลของเขา ต่อมาภิกษุหนุ่มเหล่านั้น ไปในบ้านนั้นแล้ว คือ ภิกษุทั้งหลาย มีความสงสัยว่าเอ๊ะพระองค์นี้อยู่ที่ไหนยังไง ทำไมมา ตำหนิติเตียนว่าคนโน้นว่าคนนี้ นี่ เสร็จแล้วก็จึงถามเขาว่า ภิกษุรูปเนี้ยอยู่ที่ไหน ทราบ คำตอบจากท่านว่า อยู่หมู่บ้านนู้น อยู่หมู่บ้านนู้นไกลๆลิบๆนู้นเหมือนกันนะ ภิกษุทั้งหลายก็เลยส่งพระไปถาม สองสามรูปไปตามถามดูในหมู่บ้าน ก็ปรากฏว่าในหมู่บ้านใครไม่มีใครรู้จัก แต่มีคนหนึ่งบอกว่า มีลูกของ คนเป็นยามอยู่เนี่ย ทีนี้พอเที่ยวไปในเมืองสาวัตถี ไปกับพวกช่างไม้ แต่แล้วก็ ไปบวชที่โน้น ดูที่ท่านทั้งหลายมาถามเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้เหมือนกันนะ ภิกษุทั้งหลายสองสามรูปที่เขาส่งไป ถามดูเนี่ย ก็กลับไปสาวัตถีก็ไปบอก แก่ภิกษุทั้งหลาย ว่าเอ๊ะไม่มีนะหมู่บ้านโน้นเขาว่าคนนี้บวชไม่มีแต่ มีคนหนึ่งทราบว่ามีลูกของ คนเฝ้าประตูเนี่ย นะไปกับ นายช่างทั้งหลายเนี่ยพอถึงสาวัตถีก็ไปบวชเหมือนกันนะน่าจะเป็นคนนี้ น่าจะเป็นคนนี้ นี่คือภิกษุทั้งหลายก็พากัน โจตนา มาพูดคุยกัน โจตนามาพูดคุยกันว่าเอ๊ะเนี่ยภิกษุรูปเนี่ย ไม่มีนะญาติตรงโน้นก็ไม่มีไปถามดูแล้วไม่มีญาตินะ ส่วน ก็กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่าท่าน พระติสสะเนี่ยย่อมเป็นผู้ที่พูด ถึงสิ่งอันหาเหตุไม่ได้เลย พูดหาเหตุพูดหาเตะเตียนคนนั้นคนนี้เสร็จแล้วก็พูด ยกย่องญาติของตัวเอง แต่ไปถามดูแล้วญาติของตัวเองก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เลยไปกราบทูล นะพระศาสดา เมื่อ พระศาสดาได้ทราบในเรื่องนั้นแล้ว ก็ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าโอ้ ท่านพระ ภิกษุหนุ่มติสสะเนี่ย ไม่ใช่ใน ชาตินี้เท่านั้น ในการที่ไปตำหนิติเตียนคนอื่นไปว่าคนอื่นเนี่ย ในชาติก่อนก็มีเหมือนกันนะ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลขอพระองค์เล่าให้ฟัง ก็เลยนำ นิทานชาดก เรื่องกตหกะ กตาหกะชาดก นี่กตาหกะชาดกเนี่ย แล้วก็กล่าวคาถาโดยพิสดารว่า นายกตาหกะนั้นเนี่ยไปสู่ชนบท อื่น พึงพูดอวดซึ่งทรัพย์สมบัติของตัวเองว่ามีมาก นี่ นายมาตามแล้ว พึงจะประทุษร้ายเราอย่างนั้นนะ ท่านจงบริโภค โภคะทั้งหลายเถิด ว่าไป เสร็จแล้วก็ พระองค์ก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย บุคคลใดเมื่อชนเหล่าอื่นให้ซึ่งวัตถุน้อยก็ตาม มากก็ตาม ย่อมหมาย ก็ตามประณีตก็ตาม หรือให้แก่บุคคลเหล่าอื่นไม่ให้แก่ตนเองก็ตาม ย่อมเป็นผู้ที่เก้อเขิน ฌานก็ดีวิปัสสนาก็ดีมรรคและผลก็ดี ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น ดังนี้แล้วเมื่อจะแสดงพระธรรมเทศนาก็ได้ ตรัสคาถานี้นะ ตรัสคาถาว่า ชนย่อมให้ทานตามศรัทธา ตามความเลื่อมใสแล ชนใดย่อมเป็นผู้เก้อเขินในเพราะ น้ำและข้าวของชนเหล่าอื่น ชนนั้นย่อมไม่บรรลุสมาธิ ในกลางวันหรือในกลางคืน ก็อกุศลกรรมอันบุคคล ใดตัดขาดแล้วถอนขึ้นแล้วทำให้ มีรากขาดแล้ว บุคคลนั้นแลย่อมบรรลุสมาธิ ในกลางวันหรือในกลางคืน นี่หมายถึงกุศลธรรม อกุศลธรรมธรรมที่ไม่ดี ตาม ทุจริตกรรมสามอย่าง คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เมื่อ มี ทุจริต เป็น ฐานเป็นมูล มีทุจริตเป็นฐานเป็นมูลก็ย่อมได้รับความทุกข์ ได้รับความลำบาก ไม่สามารถดำรงตนอยู่ในฐานะ ทั้งหลายได้ ทั้งในทางดีและในทางที่ไม่ดี ทำให้ตัวเอง เดือดร้อนทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะฉะนั้น ก็จึงเป็นผู้ที่ไม่ควรไปตำหนิติเตียนคนอื่น ทานของคนอื่นจะมากจะน้อยก็ไม่ใช่ของเรา เป็นของคนอื่น เมื่อ มีจิตอิจฉาริษยาไปตำหนิติเตียนก็จะเกิดเป็นมลทินขึ้นภายในใจของตัวเองนะ ตัวเองนั่นแหละได้รับความทุกข์ เหมือน ภาษิต บทประพันธ์ที่ ปะหน้าไว้ <laughs> ที่ปะว่าคือปะหน้าไว้ คนอื่นใครจะทำชั่วทำดีอย่างไรก็ปล่อยเขาไปปล่อยเขาทำเราใจเราสบายใจเราทำแต่ของตัวเองทำอย่างสบายสบายก็เป็นเรื่องที่ดี ไม่ต้องไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ต้องคนอื่นมาเบียดเบียนตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็ หมดเวลาพอดี หมดเวลาใช่แล้ว นั่นก็ จะต้องได้นำ รายการนี้ ไปก่อนแล้ววันต่อไปนมาเล่า ต่ออีกเรื่องอีกพอจบธรรมเทศนานี้ ชนทั้งหลายก็ได้บรรลุธรรมกันเป็นอันมากตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป จนถึงอรหันต์ จนถึงอรหัตผล ตาม ความสามารถของตนของตนต่อไป ขอนำรายการธรรมทัศน์ไปก่อน แล้วจะย้อนมาใหม่ในวันหลัง เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังพระธรรมเทศนังเหมือนดังเดิม เป็นธรรมะในพระไตรปิฎก3ธรรมบทอันงดงามบรรยายเสริม อธิบายใจความเหมาะมาต่อเติม ยกนิทานดั้งเดิม เสริมบทธรรม ขอเจริญพร